รีวิว 5 ทะเลสาบรอบฟูจิ 1
1โมโมสึแบงค์พันเยน
โอ้สวยมากแม่จ๋า
เบียสกาย
ตาแตกมาก
เอก
ไปต่อ
ไป
lake ที่ 2 โชจิโกะว้าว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 ว้า
2 โชจิ ว้า มีเรือภูเขาฟอกาวและฟูจิและฟ้าใส
ว เย้
ไปต่อ
lake ที่3 ไซโกะ
3 ไซโกะเล็กหลอดแค่
เมฆมาบังพอดี
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเปิดหรือไม่เทค
3 ไซโกะเย่เย่เย่เปิดแล
2ฟ้าเปิดแล้วสวย้
วสวยว้าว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 ว้า
โอ้
ว
รอ lake ต่อไป
แวะมาที่
ใกล้ๆมีโมจิทันเนลใบไม้เปลี่ยนสี
ถัด
สวย สวย
lake ที่4 kawaguchiko ขาวแดงและมีฟูจิอยู่ข้างบน
คาวากุชิโกะ แล้วก็
สวยมากสวยมากสวยมากเหลืออีก lake หนึ่งนะไปและ lake ที่5หรือ
เลข
lake
5ยามานะกาโกะหรือเลข
เย่ ห้า
5
น้องไม่มาหาน้องอาร์มอ่ะ ว้ายน้องนอน
ช่วงนี้ก็เป็น sunset พอดี
เลย มีฟูจิและมี reflection ของฟูจิและมีแสงทองทองสวย
สวยมาก
สวย
สวย
สวย สวย
โอเค
ครบ5ที่แล้วไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย